สวัสดีครับ ผมเต้ย where to run นะครับ และนี่คือ Brooks Hyperion Elite ทู นะครับ รองเท้าที่ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นในการทำความเร็วและการแข่งขันโดยเฉพาะนะครับ และนี่คือเทคโนโลยีที่มากับรองเท้าคู่นี้ ไปฟังกันดูว่าเพื่อนๆ จะอยากได้รองเท้าคู่นี้กันไหม ลองตัดสินใจดูครับ Brooks Hyperion Elite ทู นะครับ มาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบห้า กรัมนะครับ ก็ถือว่าเบามากๆในรองเท้าลักษณะแบบนี้ มี drop แปด มิลลิเมตร เป็นรองเท้าที่เหมาะกับทุกลักษณะเท้า ความทนทานของการใช้งานที่อ้างว่าอยู่ที่ สามร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตร เหมาะกับการวิ่งเร็วและการแข่งขัน Upper เป็นแบบผ้าที่มีความสบาย ยืดขยายได้ดี โฟม ดี เอ็น เอ Flash ที่มีการอัดก๊าซไนโตรเจนเข้าไป เพื่อให้ความดีดเด้งและความนุ่มสบายในการสวมใส่ แล้วก็ยังมีแผ่น carbon plate ตรงกลางเท้า เพื่อให้การตอบสนองในการวิ่งที่ดี มี Rapid Roll Technology เพิ่มความลื่นไหลในการวิ่ง ทั้งหมดที่ว่ามานี้ทำให้รองเท้าคู่นี้มีราคาสูงถึง เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เพื่อนๆยังจะอยากได้รองเท้าคู่นี้ไหมครับ และนี่คือสิ่งที่ผมชอบไม่ชอบกับรองเท้าคู่นี้ Brooks Hyperion Elite ทู ไปฟังกันดูครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าผมใช้รองเท้าคู่นี้ไปแล้วประมาณ ห้าสิบ กิโลนะครับ ก็ถือว่าเป็นระยะทางที่ถือว่าค่อนข้างมากเลยนะครับ เทียบกับรองเท้าที่ผมมีอยู่ณปัจจุบัน เพราะว่าผมมีรองเท้าวิ่งค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องทำการทดสอบอยู่เรื่อยๆนะครับ คู่นี้ถือว่าใช้งานได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียว แล้วก็ต้องบอกเลยว่าผมประทับใจกับรองเท้าคู่นี้มากๆเลยนะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมชอบข้อที่หนึ่งนะครับ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของดีไซน์ของรองเท้าคู่นี้นะครับ แน่นอนว่านอกจากเจ้า Hyperion Elite สอง แล้วก็ตัว Hyperion Tempo แล้วนะครับ ทาง Brooks เองนะครับ ยังมีรองเท้าวิ่งอีกหลายๆรุ่นนะครับ ที่เพื่อนๆสามารถลองไปดูได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ แน่นอนว่าไม่ได้มีเฉพาะ สอง รุ่นนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดใครติดตามรองเท้าวิ่งมาจะรู้ว่า Brooks เนี่ยทำรองเท้าดีๆมาหลายรุ่นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเช่นรุ่น Ghost หรือว่ารุ่น Adrenaline นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นๆที่มีราคาไม่แพงมาก แถมยังมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจด้วยนะครับ คู่นี้เป็นลายที่ถูกผลิตมาเพื่อใช้ในการแข่งขัน แล้วก็ทำความเร็วโดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะคู่นี้ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นท็อปหรือว่าเรือธงของค่ายเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับเทคโนโลยีจัดเต็มอย่างที่ได้บอกไปนะครับ สิ่งแรกที่ผมชอบเลยก็คือเรื่องของดีไซน์ที่สวยงามนะครับ ถือว่า Brooks ทำรองเท้าคู่นี้มาได้สวยงาม สามารถแข่งขันได้กับคู่แข่งอื่นๆในตลาดได้เลยนะครับ รวมๆแล้วผมชอบใส่เข้าไปแล้วดูดีมากๆนะครับ ดูแบบเท่มากๆ นอกจากดีไซน์ที่เท่แล้วนะครับ ก็ยังให้ความสบายในการสวมใส่ที่ดีนะครับ เพราะว่าวัสดุต่างๆที่มากับรองเท้าคู่นี้ถือว่าจัดเต็ม Upper นะครับ เป็นแบบผ้าที่สามารถยืดขยายได้ดีนะครับ ตรงนี้ต้องชื่นชมว่า Brooks ทำการบ้านมาดี แล้วก็ทำให้คนที่มีหน้าเท้ากว้างเนี่ยสามารถสวมใส่ได้สบายได้เช่นกันครับ ตรงนี้ถือว่าผ่าน แล้วก็เรื่องของลิ้นรองเท้านะครับที่มีความบางมากนะครับ ตรงบริเวณข้อเท้าก็ถือว่า บางเบาเข้าข้อดีมากๆนะครับ รวมถึงมีการบุลักษณะของโฟมเข้ามาตรงบริเวณข้อเท้าด้วยนะครับ เพื่อให้ความสบายในการสวมใส่ที่สูงที่สุดนั่นเองในการแข่งขันนะครับ นอกจากดีไซน์ที่สวยงามแล้วก็ความสบายในการสวมใส่แล้วนะครับ น้ำหนักก็ถือว่าเบามากๆนะครับ อย่างคู่นี้นะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ขีดนิดๆนะครับ ก็ถือว่าโอ้โหโคตรเบาอ่ะ เป็นหนึ่งในรองเท้าวิ่งที่เบามากๆนะครับ คือจับแล้วสัมผัสแรกรู้สึกได้เลยว่าโอ้ใส่ไปยาวๆเนี่ยสบายแน่นอนไม่มีการหน่วงขา ใครที่ชอบวิ่งเร็วๆหน่อยเน้นรอบขาหน่อยเนี่ยความเบาตรงเนี้ยจะถือว่าตอบโจทย์มาก และผมรู้สึกได้เลยว่าทุกครั้งที่ผมวิ่งกับรองเท้าคู่นี้ในช่วง speed ช่วงปลายของการซ้อมหรือว่าทดสอบเนี่ยผมสามารถวิ่งไปได้ดีกับรองเท้าคู่นี้ โดยไม่รู้สึกถึงการอาการหน่วงอะไรเลยนะครับ ถือว่าน้ำหนักทำได้ดีมากๆกับรองเท้าวิ่งแบบนี้ครับ เทคโนโลยีอื่นๆที่มากับรองเท้านะครับ ไม่ว่าจะเป็น Rapid Roll นะครับ หรือว่า Rocker Shape ที่เป็นสไตล์ของทาง Brooks นะครับ รวมถึง Carbon Fiber Plate ที่มาแบบเต็มเท้า Upper เป็นแบบผ้า มีความยืดขยายน้ำหนักเบา ทุกอย่างมันดูลงตัวมากสำหรับผม ถ้าพูดแบบชัดเจนเลย ถ้าเกิดจะต้องเลือกระหว่าง Tempo กับ Hyperion Elite ทู นะครับ ถ้ามีเงินผมก็จะบอกเลยว่าผมจะเลือก Hyperion Elite ทู แบบไม่ต้องคิดเลย ถ้าเกิดคิดว่าจะใช้ในการฝึกซ้อมหรือว่าแข่งขัน โดยไม่พะวงหรือว่าคำนึงถึงเรื่องความทนทานที่เขาบอกว่าใช้ได้แค่ สามร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตรเนี่ย ผมว่ารองเท้าคู่นี้ดีมากๆ แต่ก็นะไม่รู้ว่าจะเข้ามาอีกเมื่อไหร่ เป็นหนึ่งเซอร์ไพรส์ที่ผมคิดว่า Brooks เนี่ยทำการบ้านมาดีมากๆ แล้วก็พิสูจน์ได้แล้วว่า Brooks เองก็ไม่ได้ล้าหลังตลอดนะครับ สามารถ keep up กับเพื่อนๆ หรือว่าคู่แข่งได้เป็นอย่างดี คู่นี้ถือว่าดีมากดีมากทำออกมาได้ดีมาก ชื่นชมครับ และแน่นอนครับ มีสิ่งที่ผมชอบก็ย่อมมีสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมไม่ชอบกับรองเท้าคู่นี้ครับ เรื่องของ fitting แล้วก็ sizing ของรองเท้าคู่นี้นะครับ อาจจะต้องเลือกดีๆหน่อย เพราะว่ารองเท้านี้เป็นรองเท้าเพื่อการแข่งขันนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครมีรูปทรงเท้าที่กว้างมาก หรือว่านิ้วที่ยาวมากเนี่ย คู่นี้พื้นที่บริเวณหน้าเท้าหรือว่าข้างเท้าเนี่ยอาจจะไม่สบายเมื่อเทียบกับตัว Tempo นะครับ เนื่องจากรองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าวิ่งที่บริเวณหน้าเท้าอาจจะไม่เยอะมาก มันจะแนบชิดไปกับบริเวณนิ้วเท้าเลยนะครับ ฉะนั้นอาจจะต้องเผื่อไซส์รองเท้าให้ดีนิดนึง ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนที่มีนิ้วเท้าบริเวณด้านหน้ายาวเป็นพิเศษนะครับ อย่างเช่นคู่นี้ผมคิดว่าอาจจะใส่ สิบจุดห้า ผมอาจจะสบายกว่านะครับ คู่นี้ผมใส่ สิบ นะครับ แต่รวมๆแล้วใส่ได้สบายไม่มีปัญหานะครับ วิธีการแก้ปัญหาของผมก็คือ ข้างซ้ายผมใส่ถุงเท้าปกติ แต่ว่าข้างขวาเนี่ยผมถอดถุงเท้าเลย วิ่งไป สิบ กิโล สิบสอง กิโล สิบสาม กิโล ก็ไม่มีปัญหาเรื่องของการระคายเคืองแต่อย่างใดนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ใส่ถุงเท้าข้างขวา ถือว่าเป็นรองเท้าที่ใส่สบายมากๆนะครับ เพราะว่าพิสูจน์แล้วว่าถอดถุงเท้าวิ่งก็สามารถใส่รองเท้าคู่นี้ได้เหมือนกัน สิ่งที่ไม่ชอบข้อที่สองก็คือเรื่องของ Midsole แล้วก็ outsole นะครับก็ต้องบอกว่า outsole ของรองเท้าคู่นี้เนี่ยมันค่อนข้างมินิมอลมากแล้วก็บางมากๆนะครับทำให้กังวลเรื่องของความทนทานในระยะยาวว่าใช้ไปนานๆแล้วจะมีสภาพเป็นยังไงนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปนะครับรองเท้าคู่นี้ผมใช้ไปเพียงแค่ห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นอาจจะยังตอบอะไรไม่ได้มากแต่ว่าห้าสิบกิโลเมตรแรกนะครับยังไม่ปรากฏร่องรอยของการสึกหรอแต่อย่างใดนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็น outsole เองหรือว่าเจ้าโฟม ดี เอ็น เอ เองไม่เห็นถึงการแตกหรือว่ายุ่ยอะไรแต่อย่างใดนะครับแต่อย่างหนึ่งที่ผมก็แอบกังวลก็คือเรื่องของการยึดเกาะนะครับที่ผมมองว่าการยึดเกาะของรองเท้าคู่นี้อาจจะไม่ดีเท่าไหร่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปวิ่งในสภาพพื้นที่ชื้นแฉะหรือว่ามีความลื่นเนี่ย แน่นอนคู่นี้ค่อนข้างจะอันตรายเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันไม่ยึดเกาะเลยสังเกตดูว่าไม่ได้มีดอกยางอะไรเลยนะครับเป็นพื้นเรียบๆอย่างนี้นะครับและสิ่งสุดท้ายที่ผมไม่ชอบก็คือเรื่องของราคานะครับรองเท้าคู่นี้แน่นอนเป็นรองเท้าเรือธงระดับแข่งขันนะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทก็ต้องบอกว่ามีความแพงอยู่เหมือนกันเมื่อเทียบกับคู่แข่งค่ายอื่นๆในตลาดณตอนนี้นะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีเขาก็จัดเต็มไม่น้อยหน้ากว่าใครนะครับรองเท้าคู่นี้อาจจะไม่ใช่รองเท้าที่มีความ ดีดเด้งหรือว่ามีความ ดึงๆเหมือนรองเท้าคู่อื่นนะครับเป็นรองเท้าสไตล์ที่แบบว่านุ่มแน่นไหลไปตามรอบขาไปตามแรงถ้าเกิดเพื่อนๆชอบรองเท้าสไตล์นี้เหมือนกับผมนะผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้ตอบโจทย์แน่นอนถ้าใส่ได้พอดีมีเงินจ่ายในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทและไม่ซีเรียสว่าจะต้องใช้ในการแข่งขันเท่านั้นนะครับผมมองว่ารองเท้าคู่นี้ใส่ซ้อมก็ได้สบายๆเลยนะครับความไหลของรอบขา การดีไซน์ของพื้นที่มันเป็น Rapid Roll Technology เนี่ยแล้วก็ความเบาของรองเท้ามีผลมากๆในการซ้อมวิ่งนะครับมีมีผลมากๆในรอบขาแล้วก็โดยเฉพาะในการสปรินต์ช่วงปลายของของการทดสอบเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่ตอบสนองการวิ่งได้ดีมากๆคู่หนึ่งเท่าที่ผม ได้ลองมาเลยนะถ้าเกิดใครชอบสไตล์นี้ผมว่าคู่นี้น่าสนใจมากๆนะครับถ้าเกิด restock เข้ามาเมื่อไหร่ก็ ไม่น่าพลาดนะ recommended ครับแนะนำเดี๋ยวรอผมกับแอดมินพัทไปทำ full review กันอีกทีแล้วกันกับวิดีโอครั้งต่อไปนะครับครั้งนี้เป็นแค่ความรู้สึกของผมที่มีต่อ Hyperion Elite ทู คู่นี้เท่านั้นเองครับถ้าเกิดใครนะครับได้มีโอกาสลองคู่นี้แล้วชอบไม่ชอบยังไงลองบอกมาแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนคนอื่นดูได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะครับเจอกันข้างหน้ากับผมเต้ย where to run กับวิดีโอครั้งต่อไปจะเป็นอะไรรอติดตามนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ